ตลอดเวลาผมมีความรู้สึกว่ารากเหง้าของผมคือใครครอบครัวของผมคือใครพ่อของผมคือใครใครคือพ่อของผม แล้ว สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันคอยย้ำเตือนตลอดเวลาว่าผมเป็นลูกไม่มีพ่อ
I used to come and clean all these graves off and paint them so the kids can know where their grandparents are. This is my mother, Willie Mae.
มันก็เป็นอะไรที่ค้างคาใจเราอยู่แต่เราก็ทำใจยอมรับมันได้ว่าโอเคไม่มีโอกาสก็ไม่เป็นไร แต่ เรื่องราวเหล่านี้มันกลับเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น
Yes, sir.
ทุกคนดูดีมากๆแต่เราดูดีที่สุด
อุ้ยเฮียค่ะมีจืดแล้วค่ะอันนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับ
แล้วเอาคุณเอาข้าวเข้าไปแล้วเอาผ้าขาวบางเนี่ยห่อข้าวเข้าไว้แล้วก็
อย่าไปคิดให้มากถ้าไม่อยากแก่เร็วใครชั่วใครเลวก็ช่างหัวอะไร
เราเป็นคนผิวสีคนแรกของประเทศที่ได้เป็นทั้งนายแบบได้เป็นทั้ง นักแสดงได้เป็นทั้งพิธีกรได้เป็นทั้งนักร้อง ได้เป็นทั้งดีเจ
เข้มจนเป็นพระเอกนะ
คิดว่าเพราะเราแตกต่างจากคนอื่นมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วเราเป็นใครมาจากไหน รู้ตัวอีกทีหนึ่งผมก็ไปอยู่กับครอบครัวอื่นซึ่งไม่ใช่ครอบครัวของผมเอง ตอนเรียนหนังสือเราก็มีปัญหากับเพื่อนตลอดเพราะเราโดนล้อโดนบูลลี่โดนอะไรสารพัดเยอะแยะมากมายในเรื่องสีผิวเราคิดว่ายังไงเนี่ยอยู่กับพ่อแม่เราเนี่ยเรายังมีความสุขมากกว่าคือเรายังมีความมีตัวตนเป็นคนที่เขาน่าจะรักมากกว่าครอบครัวนี้
Raw sushi. เกิดอยู่เมืองไทยมาจากจังหวัดอุดรนะครับ เกิดปีเมื่อ 1974 นะสมัย สงครามเวียดนามพอดีนะครับนะก็ มาอยู่อเมริกานี่ก็ ตอนอายุ 16 ตอนเป็นเด็กนี่จะรู้ว่าเป็นเด็กอเมริกัน ว่าเราเนี่ยเป็นเด็กอเมริกัน คือเราไม่รู้ว่าพ่อเราอยู่ไหน ใช่ไหม หน้าตาเป็นไงเราไม่รู้เลย มีแต่ แม่บอกว่า เขาเสียชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ย
The attacks slashed at North Vietnam with renewed fury. Raids against oil stores in Hanoi marked a fresh escalation.
ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าชาติเดียวที่เข้ามาในประเทศไทยช่วงนั้นก็คือ อเมริกา ถูกต้องไหมฮะ ฐานทัพอเมริกาเนี่ยอย่างอุดรก็จะมีฐาน2ฐานทัพก็คือรามสูร Station กับกองบิน 23 อย่างอุดรเนี่ยก็มีประมาณผมไม่แน่ใจมันอาจจะ มีถึงประมาณ200กว่าคนเด็กลูกครึ่งนะฮะเด็กลูกครึ่ง หลายคนก็โชคดีที่พ่อเขาเอาไปด้วยเอามาอยู่ด้วยอย่างเงี้ยเอากลับมาอเมริกาแต่ว่าหลายคนไม่ได้โชคดีขนาดนั้น ในหมู่บ้านนี้เราก็จะเป็นผิวขาวอยู่คนเดียวใช่ไหมก็ดูแตกต่างจากเด็กคนอื่น นะบางทีมันก็ถูกล้อบ้างแบบเฮ้ยไอ้ฝรั่ง ผิวขาวอเมริกันอย่างเงี้ยแต่บางทีเราก็อยากบอกเฮ้ยเราก็พูดภาษาไทยนะเราก็เป็นคนไทยทำไมเขาต้องเรียกเราอย่างนั้นด้วยเข้าใจป่ะ
ทาลิปมันหน่อย แอนดี้เกิดที่ โคราช เป็นลูกครึ่ง สมัยสงครามเวียดนามรุ่นแรกเลย ตอนเป็นเด็กนี่ลำบากแค่นี้อาหาร พี่อายุ12เนี่ยแม่หายไปเลยพี่ไม่รู้ว่าแม่หายไปไหน ก็ระหกระเหินอยู่กับเพื่อนมั่งอยู่กับคนนู้นอยู่คนนี้มั่ง คือยังนึกขึ้นมาแล้วว่ารอดไปได้ยังไงบางทีไม่มีบ้านอยู่ อยากเจอพ่อไหม ก็ไม่ได้รู้แต่ว่าเราอยากจะเรียนจบเราอยาก จะมีชีวิตที่ดีอ่ะแล้วคือตอนนั้นเราจะไปตามหาเราไม่มีข้อมูลอะไร ก็เลย เรียนรู้ที่จะปล่อยวางปลง
คือ story เนี่ยต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนเกิดมาเนี่ยเรามีชื่อคุณพ่อที่เป็นในใบเกิดเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้ซึ่งเราไม่รู้จัก ด้วยงานในวงการบันเทิงนี่แหละมันทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสได้ค้นพบครอบครัวของเราเอง ก็จะมีรายการต่างๆเยอะแยะมากมายเชิญผมไปออก แล้วทุกรายการผมก็จะพูดว่าผมอยากเจอพ่อแม่ของผม หลังจากนั้น เป็นการที่ว่าแม่ ติดต่อมาหาเรา ก็เลยถามแม่บอกว่าแม่พ่อผมเป็นใคร แม่ก็บอกได้ว่าเป็นทหารอเมริกันที่มารบในสงครามเวียดนาม แต่ว่ารายละเอียดอย่างอื่นไม่มี เพราะว่าแม่โกรธที่พ่อทิ้งไปแล้วทำให้แม่มีภาระมีเองขึ้นมานี่แหละ แม่ก็เลยทำลายทุกอย่างที่เกี่ยวกับพ่อ ก็ทำให้ความฝันที่ผมจะได้เจอครอบครัวของผม มันหายไปพร้อมกับ ความทรงจำของแม่และก็ตัวแม่ ก็คือตอนนั้นผมก็บอกว่า ยอมแพ้พูดง่าย give up แล้วโอเค
Just leave it here. Just leave it here. Yeah. Hello. Here you go, Mama. Soy sauce, Mama. สมัยก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตเนาะ ทำอะไรนี่จะติดตามหาคนมันลำบาก สมัยก่อนปุ๊บสิ่งแรกที่คิดได้นี่เริ่มรู้จัก phone book เราก็พยายามเปิดหานะเราอยู่แค่จอร์เจียนี่ phone book แค่นั้นนะมันก็คงแค่ไปเป็นเมืองเล็กๆสำหรับเมืองเล็กๆนะฮะ สมุดโทรศัพท์สมัยก่อนมันจะบอกเบอร์โทรศัพท์แล้วก็จะบอก address ด้วยนะฮะ ในช่วง ยังอยู่ high school เนี่ย เขียนจดหมายไปหาหลายคนนะ ส่งรูปส่งอะไรแบบบอกชื่อแม่เขาทุกคนรู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมรู้จัก เคยไปรบที่เวียดนามหรือเปล่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งมีคอมพิวเตอร์แล้วยิ่งคันเขาเนี่ยยิ่งคันมากขึ้น มันกลายเป็นงานอดิเรกของพี่ เลิกงานมาพี่ต้องมานั่งกดละชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงต้องมากดดูก็พยายามนะก็พยายามแต่ก็หาไม่เจอสักที จน ปี 2018 นี่แหละปี 2018 ตอนนั้นปีนั้นพี่ก็อายุ 44 ปีพอดีเนาะ ก็คืนนั้น รู้สึกท้อนั่งกดคอมพิวเตอร์รู้สึกท้อคืนนั้นท้อมาก มาถึงจุดหนึ่งที่ว่า มันไม่ไหวแล้วคือนี่แหละคืนสุดท้ายของฉันฉันจะไม่หา จะไม่ตามหาพ่ออีก ก็พอตื่นเช้ามาก็นั่นแหละก็ตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันก็กินข้าวเช้าปุ๊บก็มานั่งดูทีวีปุ๊บไอ้นี่ก็ขึ้นมาเลยโฆษณาในทีวีเลยไอ้ ancestry.com
Introducing Ancestry DNA, a simple, affordable DNA test that lets you travel up to 1,000 years into the past.
สามที่เขาก็ส่ง ข้อมูลมานะครับอย่างที่บอกว่า เอ้ย DNA อยู่เนี่ยตรงกับผู้ชายคนนี้นะ ตรงกับผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเป็นพ่อเป็นลูกกัน นะครับเป็นพ่อเป็นลูกกัน เราก็ รู้สึกแบบขนลุกไปหมดนะแบบเฮ้ยไม่อยากเชื่อ พี่ก็เริ่มติดต่อพ่อด้วยการส่งข้อความไปที่ message ที่เขามีให้ในแอปก็ สิ่งแรกที่บอกไปคือว่ารู้จัก ผู้หญิงคนนี้ไหม ชวนผิดนามมานะครับ เขาก็ตอบมาเขารู้จักอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มติดต่อกันทางอีเมลแล้วเขาก็ส่งรูปภาพ ที่เขาเคยอยู่เมืองไทยสมัยก่อนที่อยู่อุดรนะเขาก็ส่งรูป แม่มาสมัยแม่เป็นสาวแม่สวยมากนะแม่เป็นคนน่ารักมากสมัยก่อนนะ ยายญาติพี่น้องที่อยู่บ้านด้วยกันนะก็เห็นหมดเลยโอ้โหนี่ เราก็รู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้ คือพ่อเรา แล้วเขาก็ยอมรับเราว่าเขาก็รู้เขาก็บอกว่าฉันรู้นะตอนที่อยู่เกิด ฉันก็ติดต่อกับแม่อะไรสักเนี้ยกับแม่อยู่ๆแล้วอยู่เฉยๆก็ขาดการติดต่อไป โดยที่ ไม่รู้สาเหตุแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่า จะตามหาผู้อยู่ยังไง ก็ระบายหลายอย่าง เล่าให้ฟังว่าชีวิตเนี่ยมันลำบากจริง แล้วก็ แต่เขาก็ยอมรับฟังทุกอย่าง แล้วเขาก็บอกว่าเอางี้กันแล้วกัน อย่าพยายามเล่าความหลังเลยนะ เขาก็บอกว่าให้ชีวิตพวกเราเนี่ย move forward ก็คือต่อไปเนี้ย นายมีอะไร ที่ต้องการความช่วยเหลือพวกเราจะช่วยทั้งหมด ตอนที่เจอพ่อครั้งแรกนี่หลังจาก FaceTime แล้วเนี่ยอลิซาเบธวันเกิดพอดี July แกก็ว่าเดี๋ยวจะมาวันเกิดหลาน คือมันเราก็ไม่ใช่เด็กนะบางทีเราก็ เย่ daddy อะไรอย่างงี้ใช่ <laughs> กันเราก็จับมือแล้วก็แบบจับมือแล้วก็กอดกันแบบ hug ธรรมดาเฮ้ย good to see you man ลักษณะอย่างงี้เข้าใจป่ะ finally เข้าใจป่ะ ก็สนุกดีนะก็เจอกันรู้สึกว่าตื่นเต้นมากก็ไม่อยากเชื่อในชีวิตหลังจาก 44 ปีได้สัมผัส นะได้สัมผัส แต่ว่า มันก็ไม่ได้จบตรงนั้นใช่ไหม มันก็ต้องมีการกระจายข่าวแล้วคราวนี้ใช่ป่ะ ถ้าฉันหาเจอ พวกนายก็ต้องหาเจอเหมือนกัน พวกนายที่ว่าคือเพื่อนๆที่โตมาด้วยกัน ลูกครึ่งผิวดำผิวขาว
เราก็สนใจแล้วก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเราต้องใช้อะไรบ้างในการชุดตรวจนี้เพราะเราไม่เข้าใจว่าชุดตรวจ DNA นั้นมันคืออะไร ก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อแอนดี้เนี่ยเขาบอกเดี๋ยวเขามาเขาจะเดินทางมา
เราทำค่ายด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกัน เมื่อตอนตั้งแต่สมัย 16-17 ปี
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ลองทำหน่อยสิ
ไกลชิบเป่งแอนดี้มาอเมริกาตอนที่มอริสกำลังที่เข้าวงการแล้ว
มาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน แล้วนี่เธอหยุดงานยาวนานขนาดไหนยะ
ก็ทำงาน มอริสบอกว่าเอ้ย มาเมืองไทยเอากล่อง DNA มาให้ด้วยนะ แล้วก็เอ้ยใครจะเอามั่งใครจะมั่งเขาก็แท็กกันมาเขาก็ที่ Facebook อ่ะ แล้วก็คือเวลาเรามาเจอกันก็เปิดกล่องก็ register ด้วยกันอ่ะลงทะเบียนด้วยกัน แล้วก็ใส่ sample ด้วยกัน แล้วก็เราก็บอกว่าทำยังไงไงเป็นขั้นตอนจะขน sample กลับมาที่อเมริกา
ผมก็ไม่ตรวจไม่เจอพ่อนะตอนนั้นนะพ่อไม่ได้ตรวจ DNA แล้วก็ไม่มีรายละเอียดของพ่ออยู่นั้นแต่ไปเจอกับคนที่เป็นญาติของพ่อซึ่งชื่อคุณธัญญาคุณธัญญาเนี่ยติดต่อกลับมาเราก็เลยถามคุณธัญญาบอกว่าคุณธัญญาช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าทำไม DNA ของเราตรงกัน มีใครในครอบครัวของคุณเนี่
It's kind of in between,
ยเคยมา
but I'm going to Virginia, and actually Virginia is in between.
ที่เมือง ไทยไหมตั้งแต่ปี 1964 ถึง 1966
You're in Connecticut, right? At first I had a seconds of, this is weird. Is this a scam? <laughs> It's definitely going to be an elder in my family. And in our family, honor and respect is very important. So I thought, I can't ask any of my elders, but I can get my dad to <laughs> ask. So I went out to my dad right away and said, hey, do you know anybody who was in Thailand?
อ่าฮะ
Maybe. I don't know of anybody who was in Thailand, but did anybody travel?
Huh? I didn't see it. Oh, hey, gorgeous. Sit down, buddy.
And that's gonna be from 9.
I love you, girl.
Look here, you had on a white Easter dress.
She contacted her father. Her father contacted me, asked me was I in Thailand at a certain time, and I was. So he asked me would I do a DNA, and I want to know why. I didn't have a clue, believe it or not, because you out one night, you meet someone, you stay around maybe a month, and then you ship someone else and you can't get back to where you were, and you forget all about it. Yeah, just something in passing. That's how you look at it. I never thought I would have a offspring in Thailand. Never dreamed of it.
And Dad, he sat all three of the children down. He said, I have something to tell you. And that's when we found out about our brother Morris.
He's always been a very, very family-oriented person in terms of keeping people together, family reunion. So when he heard there was a possibility of him having another child, I think he was ready to accept that. I don't think it was ever a denial.
Because I knew it was possibly mine because I had a relationship with his mother. So when the test come back 99.6, he mine. Yeah, okay, accept him. Don't reject. I could have did like a lot of GI, say no, he ain't mine. Because nothing you could do by you one country and I'm another. But I accepted it. Take responsibility. We wanted him to come to the States. That's why he's here. So everybody could see him. Not just a picture, see him in person.
Dad, thank you for giving me born. Thank you for loving me. I love you so much. Thank you.
I'm glad you reached me.
You gonna make me cry.
So glad. When he was conceived, the army moved me in another post, so I didn't know anything about him.
Those same big heads that, yeah, that's a Roberts. Yeah, see those heads? Those are Roberts.
When I look at the picture of my father and my brother juxtaposed, it was obvious. It looks just like him. Exactly. And then once I met him, when I heard his voice, I said, it sounds just like him. Voice, mannerism, looks, everything. I didn't even need to look at a DNA test. I knew that was my brother.
This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad indeed. This is the day. This is the แล้วเราก็คุยกัน ซึ่งผมก็ไม่ได้คุยอะไรกับเขามากหรอกเพราะผมไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเท่าไหร่อะไรเงี้ย รู้แต่ว่าพ่อน่ะมองหน้าผมแล้วก็พูดอะไรบางอย่าง แล้วก็มีคำหนึ่งที่ผมว่าติดตาตรึงใจไว้อย่างมากมายก็คือว่าที่พ่อบอกว่าที่หลาย ๆ คนให้ฉันน่ะไปตรวจ DNA อีกทีหนึ่งดูว่าเธอเนี่ยเป็นลูกฉันจริง ๆ หรือเปล่า ฉันว่าฉันไม่ต้องตรวจแล้วนะ เพราะ DNA ของฉันน่ะอยู่บนใบหน้าเธอแล้ว
1, 2, 3. Happy birthday!
Come on!
Happy birthday!
Come on! Come on!
Happy birthday!
All right, all right.
Happy birthday
Yeah. ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับวันนี้ที่ทุกคนมาร่วมอวยพรในวันเกิดปีที่ 57 ซึ่งเป็นวันเกิดที่อยู่กับครอบครัวเป็นครั้งแรกในชีวิต ผมไม่เคยมีวันเกิดกับครอบครัวเลย นี่คือครั้งแรก
Okay, no.
Crown son.
No, no.
Crown son.
No.
Crown son.
Hey, Mikey, Mikey, hold up, Mikey. Hold up, Mikey. Senior, Mikey Senior.
Okay. Okay.
Oh, baby.
Long time coming.
Long time coming.
Those are the best happiness tears I've ever seen in my life.
There you go, girl. There you go.
มันเปลี่ยนอะมันเปลี่ยนที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรามีหัวนอนปลายตีนแล้ว หรือว่ามันมีที่มาที่ไปแล้วมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ใช่ลูกไม่มีพ่อต่อไปแล้วนะ เราเป็นลูกที่มีพ่อและมีแม่ มีครอบครัวของเราและครอบครัวของเราก็ให้ความรักของเรา มันทำให้เรามีความรู้สึกว่า สิ่งต่างๆที่มันเคยเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจ สิ่งต่างๆที่มันเคย กดลังเราไว้ทำให้เรามีความรู้สึกว่าชีวิตเรามันไม่ได้สนุกเต็มที่ไม่สุขเต็มที่อะไรเงี้ยมันได้รับการปลดปล่อยแล้ว
Why do he do this? It's always Todd. It's always Todd.
He did not know who he was, and it's not that I felt sorry for him. I just knew that no child should ever go through what he went through.
I don't know Maurice's full story, but from what I understand, for him to have achieved what he has, I say to myself and to my children and my grandchildren, don't you ever make any excuse about not having, not doing, not succeeding, not going to the next level. Because here's proof, it can be done. And not only is it proof, this is your blood. This is your DNA.
คือตอนนั้นน่ะ มีหลายคนที่เจอพ่อในกลุ่มที่ในรุ่นมอริสกลุ่มนั้นน่ะมี 7-8 คนน่ะ ประมาณ 4-5 คนน่ะเจอพ่อ คนนี้เจอ คนนี้ไม่เจอคนนี้เจอ คนนี้นานหน่อยคนนี้2 อาทิตย์เจอเลยแล้วก็ลงทีวี ก็สบายใจอ่ะได้ช่วยเขามันก็ไม่ได้อะไรมันก็ไม่ได้ถือว่า เราได้ต้องออก out of the way เพราะว่าเราก็ต้องไปเมืองไทยอยู่แล้ว ไม่คิดอะไรเลยไม่มีปัญหาแล้วก็อยากให้เขาได้เจอพ่อ เราตั้งใจว่าจะทำหาน้องตามหาน้องสาวเพราะน้องสาวคนเล็ก ถูกขอมาเลี้ยงอยู่ที่ยูทาห์เมื่อตอนที่น้องอายุ4 ขวบ แอนดี้อายุ12 ขวบ ก็เลยทำ DNA เพื่อตั้งใจจะหาน้อง แต่ไม่เจอ แล้วก็แต่ไปเจอfirst cousin คือลูกพี่ลูกน้อง แล้วเราก็ถามเขาว่า ลุงของยูหรืออาของยูเนี่ยเคยไปสงครามเวียดนามหรือเปล่า แล้วเขาก็บอกว่าใช่เขามีลุงมีอาทั้งหมด6 คน แล้วทั้ง6 คนน่ะไปสงครามหมด แล้วก็กลับมาแต่ว่าแก่แล้วเสียชีวิตหมดแล้ว ก็เลยจบ แอนดี้ก็เลยไม่ติดตามก็เลยรู้ว่าพ่อตายแล้วเพราะว่าลุงของพ่อตายหมดพ่อตายแล้วก็ไม่ติดต่อก็เลยมาเล่าให้เพื่อนในกลุ่มฟัง แล้วพอมาแมทช์เนี้ย มันใช้เวลาเป็นปีที่เขาจะติดต่อกลับมา แล้วในกรณีของที่เยอะเลยที่ว่าเจอพ่อแล้วแต่เขาไม่ยอมติดต่อ ก็เสียอกเสียใจก็ เราก็ปลอบโยนกันบอกว่า ต้องเข้าใจว่า พ่อของเราอ่ะ บางทีเขาก็ไม่รู้เลยว่าเขามีลูก ฉะนั้นเขาจะช็อก ฉะนั้นเราต้องให้เวลาเขาเขาอาจจะรับหรือไม่ยอมรับเราต้องเตรียมตัวถ้าเขาปฏิเสธ เราก็ต้องยอมรับ แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไป
พี่ก็ไม่เข้าใจบางทีคำว่าชายชาติทหารเนี่ยอยู่กล้ารับไหมความเป็นจริงสิ่งที่มันเกิดขึ้น เอาจริงๆนะ อยู่บอกว่าอยู่เป็นลูกผู้ชายอกสามศอก American soldier เข้าใจเปล่า but now เข้าใจป่ะตอนเนี้ย DNA อยู่ตรงเนี่ยแล้วก็เนี่ยเขาเป็นลูกของ you เนี่ย you รับได้ไหม you เป็นชายชาติทหารหรือเปล่า ถูกต้องหรือเปล่า เปลี่ยนมันก็เปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่าง อย่างแกเข้ามาช่วยในเรื่องการศึกษาค่าการศึกษาของลูกอะไรเงี้ยใช่ไหม School tuition อะไรก็แล้วแก่ที่เด็กๆขาด Not 100% today, but it's okay. เขาขออาสา ให้พวกเราเนี่ย ได้มีโอกาสมาทดแทนจุดนั้น เขาก็เข้ามาช่วยหลายอย่างมันก็แบบ เบาภาระเรานะเพราะว่า พี่ก็ลูก3 คนบางทีก็ มันก็เยอะ ทุกคนมันก็ต้องมีอยากมีความอบอุ่นเนาะ ใช่ไหมเห็นคนนั้นคนนี้มีพ่อใช่ไหม เราก็อยากมี อย่างน้อยเราก็อยากสัมผัส ใช่ไหมครั้งหนึ่งก็ยังดี
That's Samantha Daddy right there, Sylvester.
Okay, see.
That's her name?
Sylvester. Richard married Evelina.
This is a grand granddad and grand grandmom to me, right?
Yeah, okay.
This is you.
This is the king. <laughs> All right.
<laughs> This is you.
<laughs>
Uh-huh.
I wonder how she feel
Who?
Well,
having all of those brothers.
Oh,
1, 2, 3.
right.
Wow.
You have a three bodyguard for you.
Okay,
Don't worry about everything except him.
that's all right. That's yes, I believe that.
Don't run for, don't deny it. Because you don't hurt you, you hurt him. That's why I accepted it. He been searching. That meant he wanted his family. He wanted to be loved like all other kids. And I had a son out there who floated around in thin air. He needed to be landed. He needed to land. So now he landed.
Yep.
You can't make up what you miss. I didn't know of him, so I couldn't make it up. But we started from that point forward.
You have a lot of experience. ความรู้สึกที่โดนเหยียดหยามมาตลอด ความรู้สึกที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกดูด้อยค่ามาตลอด มันยังมีอยู่หล่อนอยู่ในใจลึกๆในใจ แต่มาวันนี้ เมื่อเดินอยู่กับพวกเขา เมื่ออยู่ในครอบครัวของเรา นี่คือคนของฉัน นี่คือ สิ่งที่ฉันรอคอย นี่คือครอบครัวของฉัน สิ่งเหล่านี้มันทำให้ผม ตะกอนในใจที่มันเคยกวน บางครั้งมันถูกกวนให้ขุ่น มันหลุดหายไป
เดี๋ยวแม่พาหนูไปเที่ยวนะจ๊ะ อ๋อจ้ะ